เห็นเขากอดกัน ที่พาใจโลกที่อายใจตาคู่นะเขาปิดปิดเรื่องบางบังแต่เรานั้นตั้งใจอยู่ แก่เรื่องจากก็มาเริ่มใจ สาวสดใสปล่อยใจให้มาดูคือเห็นภาพผ่านพ่อต้องออกก็ดูตาดูแต่ได้มานะตึก
คนเก่งสู้ๆครับ สู้
ทุกคนคะทีมงานของเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์น้องเพลงพิมพ์ลดาถึงหลังเวที ไม่น่าเชื่อ น้องเพลงพิมพ์ลดาลั่น กลางนะคะ บทสัมภาษณ์ถึงพ่อบิ๊กแบบนี้ และยังหลุดปากอีกด้วยว่าหมดสัญญากับแสงทองแล้ว น้องจะไปวงไหนไปขึ้นวงไหนต่อ มาฟังบทสัมภาษณ์น้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ ตอบชัดทุกประเด็นทุกคำถาม พูดถึงพ่อบิ๊กยังไงจะไปวงไหนต่ออ่ะมาฟังบทสัมภาษณ์น้องเพลงกันค่ะ สัมภาษณ์สดๆ น้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทอง ตอบทุกข้อสงสัยเคลียร์ชัดทุกประเด็นพี่น้องคะ
ค่ะ
เมื่อนี้นะคะ สาวไอกับสาวกุ๊กนะคะ จะมา react ความรู้สึก
อืม
ที่ได้ไปสัมภาษณ์น้องเพลงพิมพ์น้องเพลงพิมพ์ลดาหลังเวที
พิมรดา
อันดับแรกเลยความรู้สึกเราก่อน
เออ เป็นยังไงสาวไอได้เจอน้องเพลงครั้งแรก
อืม บอกเลยว่าเป็นการเจอตัวจริงครั้งแรก
ใช
ตัวจริ่งนะคะ ถ้าพูดถึงน้องตัวเล็กน่ารัก
น้องตัวเล็กมาก ฉันก็เจอครั้งแรกเหมือนกัน
อืม อ่า
น้องเป็นคนตัวเล็กๆ ตัวตัวจริงน่ะ คือไม่อ้วนไม่อวบไม่อะไรเลยนะ
เออหุ่นดี
หุ่นดีตัวเล็กเออน่ารักมากๆ
น่ารัก ยิ้มแย้ม
แล้วหน้านี่ใส
friendly
มากเออ
เออใช่ใช่น้องหน้าสดเลยนะคะที่เจอ
ผิวหน้าใช่ หน้าสดเลย ผิวหน้านี่คือใส คือตอนไม่แต่งหน้าน่ะ คือเด็กเลย
อืม
หน้าเด็กมากๆ เด็กกว่าในจอในอะไรเวลาน้องไลฟ์สด
ใช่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 เพราะถ้าเวลาแต่งหน้ามันก็ทำให้ดูมีอายุขึ้นแต่ตัวจริง
หน้าสดเนาะ ตัวจริงอ่ะ ใช่ตอนไม่แต่งหน้าก็คือ ตอนที่เห็นตัวจริงอ่ะ
เออ
มันหน้าเด็ก แต่พอตอนดูในไลฟ์สด
อ่า
มันก็เหมือนมีอายุดูเป็นสาวเออ
ดูเป็นสาว ใช่
แต่ทุกคนต้องได้เจอตัวจริง นี่แหละเราถึงได้รู้
แน่
เราถึงได้เห็นแฟนคลับตามไปให้กำลังใจน้องทุกที่
ใช่
เพราะเราได้เจอตัวจริงสัมผัสตัวจริงของน้องแล้ว
คือ ใช่แล้วสายตาน้องนะ น้อง friendly มากเลยค่ะ
อืม
ยิ้มทักทายทุกคนเราไปสัมภาษณ์น้องก็
ยิ้มแย้มใช่
friendly
ใช
ต้อนรับเราเป็นอย่างดี
่
และมีอีกอีกด้วยนะ
ใช่
คือมุมนึงพอดีสาวไออะค่ะอยู่หน้างาน
ค่ะ
ที่หน้างานที่จังหวัดเอ่อเลยที่ภูเรือเนาะแอบเห็นน้องแต่งตัวเสร็จแล้วนะสกุ๊กเหมือนหิวอะแอบไปซื้อของหน้าเวทีไปซื้อลูกชิ้น
ที่ภูเรือ อืม
กับผู้จัดการสองคน
อืม อืม
แล้วไปปะกับ เอฟ ซี แฟนคลับ
ไปกับคุณเตอร์เหรอ ไปกับใคร
เอ่อผู้หญิง
กับพี่เอพี่เอหรือเปล่าเสื้อสีดำไหม
น่าจะพี่เอใช่ผู้หญิงใช่ใช่ใช่แล้วอ่าน้องก็ไปซื้อถือลูกชิ้นมานะซื้อถือลูกชิ้นมา
เออ เออ
เจอ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีขอถ่ายรูป น้องนะคะไม่มีปฏิเสธยินดีถ่ายรูปกับเอ่อ
อืม
เอฟ ซี หน้าเวทีหน้างานทุกคน
อืมเอฟซีจำได้ อืม
เออพูดคุยกับ เอฟ ซี แบบว่าเหมือนแบบเหมือนรู้จักกันมานานเออน่ารักมากแล้วยังแอบหันมายิ้มส่งสายตาให้กับเราอีกด้วยนะเออพี่น้องขาบอกเลยว่าน้องตัวจริงทั้งนิสัยดีทั้งน่ารักอืม
เออ เออ ใช่ ก็คือเข้าถึงง่าย
นี่แหละเนาะ ทำไม เอฟ ซี ถึงรัก
เออ เราก็เลยอยากมาพูดในมุมมองของเราที่เห็น
อืม
แล้วการร้องเพลงน้องหน้าเวทีน่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ธรรมดานะคะพี่น้อง
อ่าใช่
ผู้พี่น้องว่ามักว่าน้องเสียงบ่ดีดราม่าเสียงบ่ดีเสียงไหลป๊าดเอาหูใดฟังจังสิว่าเฮาก็ฟังมาแล้วนะเวทีเออ
ฟัง เออฟังคนละหูกับเราไหม
เขาหูเขามีปัญหาหรือเปล่า
เออ
เออ คนที่ว่าน่ะเขาไม่เคยไปดูหน้าเวทีไม่เคยไปสัมผัสนะ
เออ อืม ใช่
เออ เรายังมีคลิปอยู่เลยน้อง วันนั้นน้องก็ร้องเพลงหอยใจว่างไฟไฟแสงก็ร้องค่ะพี่น้อง
ไปแสน อืม
เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะ
อ่าในคลิปนี้เราจะเปิดคลิปสัมภาษณ์น้องก่อนนะสาวไอ
ที่เราได้มีการสัมภาษณ์
ใช่
จากน้องหน้าเวทีสด
ที่เรายิงคำถามไปว่า เออเป็นยังไงบ้างแบบว่าดราม่าอะไรอย่างนี้น้องก็บอกว่ามันก็ต้องมีคนทั้งรักแล้วไม่ชอบเราทั้งชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆอื ม ใช่ ไม่แค่ปล่อยผ่าน
มันก็เป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะสาวไอ
อืม
แล้วบ่าวโจ้ก็ถามไปว่า เอ่อเพลงของเรานะสี่สิบสอง ล้านวิว แล้วรู้สึกยังไง
อืม
น้องก็ขอบคุณมากๆที่แฟนคลับอ่ะ
ชอบ
ชอบ เออ แล้วก็เข้าไปฟังเข้าไปอ่าสนับสนุนแล้วก็ฟังแล้วก็จำอ่าได้
อืม
เออ แล้วอ่าบ่าวโจ้ก็ถามว่า แล้วคิดยังไงแบบว่าคนมองเราว่าดังแค่เพลงเดียว
อืม
น้องบอกว่าเนี่ยต่อจากเนี้ยคำพูด
อืม
น้องบอกว่าดีที่เพลงยังดังแค่เพลงเดียว เพลงอื่นๆไม่ดังก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่น้องดีใจมากๆที่น้องทำได้
อืม
ที่น้องที่เพลงอ่ะมันดังแล้วคนรู้จักในตัวน้องถึงจะไม่รวยมาก
อืม อืม
แต่น้องก็มีเงินให้ครอบครัวมีอยู่มีกินโดยที่ไม่ขาด
อืม
และมีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนและยังรักน้อง แล้วสาวอายน้องก็ตอบว่าน้องก็ขอบคุณด้วยนะ
ใช่
ขอบคุณพ่อบิ๊ก
อืม
ไม่เคยลืมพ่อบิ๊กแม่แพรวทุกคน
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยสนับสนุนผลักดันน้อง
ใช่ ที่อยู่เบื้องหลัง ใช่
อืม
นี่แหละที่
แรกๆเลยก็จะเป็นพ่อบิ๊กแม่แพรว
อ่า พ่อบิ๊กเอ่อ แม่ยุ้ยเออทุกคนที่อยู่เบื้องหลังผลงานเพลงนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็อยู่เบื้องหลังทุกอย่างที่ทำให้น้องมีชื่อเสียงน้องดัง
อืม อืม ทำทำให้คนรู้จักในนามเพลงพิมพ์ลดาในวันนี้
อืม ใช่
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเปิดคลิปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งอ่า
อ่ะ
ให้แฟนคลับ
จ้ะ
เออ ให้แฟนคลับได้ไอ้นี่เนาะ
วันนี้สาวกุกเสียงหายพี่น้องเอ้ยอันนี้มันบ่
เออเสียงบ่มีแล้ว เอาไปฟังคลิปน้องดีกว่าเนาะท้ายคลิปเราค่ะพี่น้องอ่ะ
จ้ะ อ่ะโอเคค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์น้องเพลงพิมพ์ลดานะครับ เจ้าของผลงานเพลงหอยใจบั้งไฟแสน สี่สิบสอง ล้านวิวครับ
ค่ะ
อ่า อ่ะ ขอยิงคำถามเลยแล้วกันเนาะ คือน้องเพลงเนี่ย อายุตอนนี้อายุเท่าไหร่นะสิบแปด สิบแปดปี แล้วก็คือมันมีปัญหาเรื่องราวดราม่าเยอะมาก น้องรับมือยังไงเอ่ย น้องผ่านมันมาได้ยังไง
ผ่านมาได้ยังไง หนูก็จะบอกก่อนว่า มีทั้งคนที่มักแล้วก็คนที่บ่มัก มีคนที่รักแล้วคนที่บ่รักเนาะค่ะก็น้องเพลงก็เวลาเห็นน้องเพลงก็เลื่อนผ่านค่ะ
ครับ
แบบว่าบ่อยากอ่านให้มันบั่นทอนจิตใจเจ้าของ หนูก็เลื่อนผ่านค่ะ
ครับผมอุ๊ยเก่งมากๆเนาะ เป็นเท่าห้องเราบ่ไหวหรอกเด้เนาะ อืม
อืม
อ่ะ ตอนเนี้ยหูบอยอดวิวเพลงห้อยใจบังไฟแสนนี่สี่สิบสองล้านวิวแล้วเป็นคนดังแล้วเด้
อา
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ก่อนอื่นก็ดีใจค่ะพี่ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
ครับ
ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณอาจารย์บิ๊ก อมรินทร์ ขอบคุณอาจารย์บุญหลง แล้วก็พ่อบิ๊ก แม่แพรว แล้วก็แม่ยุ้ย แล้วก็บูเตอร์
ค่ะ
พี่ๆทุกคนในทีมงานนี้ค่ะ ที่เฮ็ดให้น้องเพลงมีมื้อนี้ แล้วก็ช่วยผลักดัน ค่อย ค่อยดูแล แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสน้องเพลงก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
อ่า เก่งเนาะ อ่า แล้วดราม่าเนี่ย ที่คนว่าเราว่าดังเพลงเดียวนี่แหละ ดังเพลงเดียวเนี่ยรู้สึกยังไงอะเฮ้ยดังเพลงเดียวนี่
ดังเพลงเดียวหนูก็บ่คิดว่าเพลงนี้สิดังคือกันค่ะ มันดังก็หนูก็ดีใจ ดีใจมากๆที่ดังมาถึง สี่สิบสอง ล้านวิวนะคะ หนูบ่คิดด้วยซ้ำว่าเพลงนี้อะจะมีคนรู้จักหรือว่ามันจะดังขึ้นมา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
มันยากนะที่สมัยเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เนาะสมัยเนี้ย ที่เพลงแบบว่าจะขึ้นแบบว่าเนี่ยถึงร้อยล้านก็ยากแต่ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะ
ใช่
ก็
ร้อยล้านแน่นอน
ดีใจค่ะ ดีใจที่มี สี่สิบสอง ล้านวิว ก็ทำให้ครอบครัวมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็มีบ้านให้ครอบครัว มี ก็ถือว่าบ่ได้มีเงินหลาย แต่ว่าก็มีเงินใช้นะคะให้ครอบครัว
ค่ะ
ต่าง
ครับ
ต่างจากที่บ่มีก็มี
ครับผม อ่า แล้วสัญญานะครับ เรื่องสัญญาเนี่ยได้ข่าวว่าบ่ได้เซ็นสัญญาระยะยาว มีสัญญากับทางแพรวพราวแสงทองไหม
มีค่ะ มี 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 เอ่อ สัญญาปีต่อปีค่ะ
โอ
แล้วก็สาม
้
ปี
ครับ แต่ของน้องเซ็นปีเดียวเหรอ
ของหนู หนึ่ง ปีค่ะ
โอ้หนึ่งปี แล้วปีต่อปีหน้าล่ะ
อะไรนะคะ
ปีหน้าล่ะ จะอยู่ต่อไหมหรือว่ามีมีมีใครมาท้าบทามหรือยัง
ปีหน้าก็ ก็อยู่กับแม่แพรวกับแม่ยุ้ยนี่แหละค่ะ อยู่วงเก่ากับแม่แพรวนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ก็เพื่อนร่วมงานก็ดีค่ะ มีความสุขอบอุ่นมากๆค่ะ ก็ขอทำผลงานอยู่หน้าที่นี้ก่อนค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วก็ให้ฝากผลงานหน่อยเนาะเห็นว่าได้ข่าวว่าจะมีผลงานเพลงที่ไป cover เพลง แล้วก็ผลงานอนาคตจะมีอะไรมาอีกไหม
ผลงานของหนูเพลงเดียวนะจะมีค่ะ แต่ว่าต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าน้องเพลงไปอัดเพลงมากค่ะ ไป cover เพลงมานะคะ ให้บุญนำผ้า
ครับ
น่าจะสองสามมืออาจจะปล่อยฝากติดตามนำนะคะของเอฟซี
ครับผม ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับผมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้นะครับ อายุ สิบแปด ปีแต่เก่งมากๆ เนาะสู้เพื่อครอบครัวอ่าเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิมรดาครับ ขอให้ดัง ๆ ปังๆ เนาะอ่า ขอบคุณนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ อ่า
รักมากๆเลย